คำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะ อย่างท่านชวนหลีกภัยท่านก็ให้สัมภาษณ์ด้วยความผมว่าใจจริงของท่านนะนะท่านคิดยังไงท่านก็พูดอย่างนั้น ก็ฝากกรรมการบริหารพรรค นะที่ยังรักห่วงพรรคก็ ไปดูแลไปบอกพวกเขาหน่อยอย่าเอาพรรคอย่าเอาพรรคไปหากินอย่าให้เขาเอาพรรคไปหากิน ไอ้คำพูดนี้นี่เรียนถามตรงๆนะคิดคิดมากไหม
ครับ เอ่อผมเรียนพี่สำราญอย่างนี้ครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย ผมมีโอกาสเป็นผู้โสพรรคผมจะไม่พูดคำนี้
อันนี้ยังไม่อาวุโสนะ
ยังครับ
ยัง
ถ้าผมมีโอกาสผมไม่พูด เพราะผมมีสำนึก ผมรู้ดีว่าสิ่งไหนที่จะทำให้พรรคเสียหาย สิ่งไหนที่ทำแล้วพรรคไม่ได้ประโยชน์ผมก็จะไม่ทำ
อืม
ครับ
หลังจากท่านพูดแล้วเนี่ยเราได้ไป คุยกับท่านบ้างไหม
ไม่มีครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่ครับ
ก็เราก็พูดน้อยเราก็บอกไปบอกว่าท่านเชื่อใจผมเถอะ
ผมยืนยันทุกที่
อืม
ประกาศบนเวทีในพรรคประชาธิปัตย์วันนั้นว่า หนึ่งผมจะเอาหลักการและอุดมการณ์ประชาธิปัตย์กลับมา สองผมจะเป็น ฝ่ายค้านที่สมบูรณ์และเข้มแข็ง สามประชาธิปัตย์ไม่มีวันเป็นพรรคอะไรใครทั้งหมด
อืม
มันไม่พอเลยครับสำหรับคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือว่า
อืม
มันไม่มีน้ำหนักเพราะว่ามันอยู่คนละสายกัน
อืมอืมนะฮะ
ผมผมผมต้องฝากคำถามคำถามกับสังคมว่าวันนี้พวกผมที่ขึ้นมาเนี่ย ท่านคิดว่าผมขึ้นมาเพื่อเอาพรรคไปหากินเหรอครับ และไอ้ที่หลายๆปีเกือบสิบปีมาเนี่ยที่ผมอยู่กับพรรคแบบจงรักภักดีตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์แม้กระทั่งวันที่ผมลาออกจากเลขาธิการพรรคด้วยเหตุผลซึ่งท่านอภิสิทธิ์ก็รู้
อืม
ผมก็จะไม่พูดหรอกครับ นะ
อืม
อะไรที่พรรคเสียหายผมจะไม่พูด ผมลาออกจากเลขาธิการพรรคใครครับที่ช่วยพรรคอยู่อยู่ยืนคู่คุณอภิสิทธิ์เลย ผมนี่แหละครับ
อืม
ไม่มีตำแหน่งก็ไม่ทิ้งพรรค ไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรเลยก็ยัง ถือว่านี่คือบ้านที่ผมต้องปกป้องรักษา ถ้าทุกคนมีสำนึกกันอย่างนี้นะครับประชาธิปัตย์เดินได้ครับ
โอเค